ผมอยากให้แยกมิติของความรู้จักครับ กับความเป็นญาติเอาอย่างนี้ก่อน ผมคิดว่าในความเป็นตำรวจนะครับ ก่อนจะเป็นผบ.เนี่ยผมรู้จักคนเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยปิดกั้นที่จะให้คนไม่รู้จักนะครับ ดังนั้น จะเป็นการเมืองท้องถิ่น หรือจะเป็นสสเนี่ยผมว่าผมเนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่กับคุณพ่อของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยจริงๆผมรู้จักครับ ใช้คำว่ารู้จักครับ แล้วก็จะถ่ายรูปถ่ายอะไรกับผมเนี่ยใครก็อยากถ่ายด้วย ยิ่งพอเราก้าวขึ้นมาเป็นผบ.เนี่ยผมว่าสงสัยจะอยากมีคนเป็นลูกเป็นหลานผมเยอะ ตัวผมเองเนี่ยผมก็บอกตำรวจว่าเวลาเรา ใกล้ชิดประชาชนเนี่ยขอให้ทำตัวเหมือนญาติอ่ะอันนี้พูดจากใจนะครับ ดังนั้นใครจะเรียกเราน้าเราอาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเรียกว่าท่านผมเป็นคนไม่ชอบให้ใครเรียกว่าท่านอยู่แล้ว ดังนั้นความใกล้ชิดหรือว่าความรู้จักเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติ จะถ่ายรูปเป็นเรื่องปกติ ผมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องญาติเนี่ยผมไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ญาติผม ญาติผมเนี่ยผมตระกูลพันเพชรนะครับ ไม่ใช่ตระกูลอื่น แล้วก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับลูกทางพ่อทางแม่ผม ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางพี่น้องเลย ดังนั้นเนี่ยไอการจะเรียกผมแบบนี้ผมบอกแล้วว่าจริง ๆ เรารู้จักคุณพ่อเขา แต่จะไปเรียกผมยังไง ผมไม่สนใจคราวนี้มามองในเรื่องของการเกิดเหตุนะครับ มันเป็นเรื่องที่ คนคนหนึ่งขาดวุฒิภาวะ ขาดจิตสำนึก ขาดความเอื้ออาทรกันบนท้องถนน ขาดความรับผิดชอบต่อผู้อื่น ผมพูดแล้วว่า แล้วถ้ารถคันนั้นมีเด็กจะทำยังไง คิดบ้างไหม การขับรถต้องมีสตินะครับ แต่พอเกิดเหตุ ไปอ้างไปเรียกนะครับ นั่นคือนิสัยที่พยายามให้ตัวเองเนี่ย โอ้อวดให้พ้นผิด มันผิดครับ มันผิด ยิ่งโอ้อวดยิ่งโดน ยิ่งโอ้อวดยิ่งโดน ยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งโดนนะครับ ผมก็เลยกำชับไปที่ทางหลวงว่าในคดีจราจรเนี่ยเราจะต้อง ดำเนินการในคดีอุบัติเหตุ ซึ่งมันเกิดบนทางหลวงพิเศษเป็นหลักนะครับ ส่วนคดีอาญาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผู้เสียหายจะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับท้องที่เกิดเหตุ นั่นคือสภ.ลำลูกกา ผมก็ย้ำไปทางผู้จัดการภาคหนึ่งว่าเรื่องนี้ให้ทำไปแบบตรงไปตรงมา ต้องไม่มีการช่วยเด็ดขาด เพื่อให้ผู้กระทำผิดเนี่ย ได้รับบทเรียนและโทษทัน ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ของสังคมเป็นกฎหมายครับพี่อ้น ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย จะมาโอ้อวดมาอ้างแล้วทำผิดต้องรับโทษทัน เมื่อรับโทษทันจะได้เกิดสำนึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยจะต้องปรับตัวเองยังไง ส่วนใครจะไปลงเล่นการเมืองอะไรผมไม่รู้ เพราะผมไม่ใช่ญาติ แต่ใครจะไปลงคะแนนเลือกก็จงมีวิจารณญาณดูเอาเอง ว่าควรจะเลือกหรือเปล่า
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ